เดี๋ยวเขามาแรกเขาก็หายเอา ไปอยู่ที่นอนแม่ไป เออ เดี๋ยวพี่ภูมิจะดูเอา
Non, c'est pas.
โอเคจะมาตรงไป Ici ton cœur, il pensait elle est dans les trous encore. Nouveau place, hein. C'était aujourd'hui. เอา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 แมวแมว <laughs> Oh là là. <laughs> Je vais son cœur.
Michael.
<laughs> Oh.
Petit bisou.
ซิดนีย์ตะปบหนู อ้าว แล้วทำไมไม่เล่นกับหนูล่ะลูก ซิดนี่ทำไมไม่ไปเล่นกับหนูล่ะลูก เออหนูรออยู่นะเล่นกับหนูสิลูก แม่อะไรอ่ะแม่อยู่นั่นแหละเอิ้นแต่แม่เสียวอหย่างกับแม่ นี่ไงหนูทำไมไม่เล่นล่ะลูก เนี่ยหนูเนี่ย หนูเนี่ย หนูอะไรวะ หนูหาอะไรวะแบบนี้ <laughs> เอาชกเลย ชกหนูเลย ชกหนูเลย เอาไม่เล่นเหรอลูก เล่นอันนู้นก็มาเล่นอันนี้ อยากเล่นอะไรเล่นอันนี้เหรอ เอายางรัดผมเนี่ย เล่นยางรัดผมเนี่ย ขออยากออกไปข้างนอกพี่น้อง ดู สิไปใส่ลูกหลา หนูจะไปไหน ให้แม่ทำกับข้าวก่อนได้ไหมคะ ทำกับข้าวก่อนเดี๋ยวแม่เปิดให้ แต่หนูไปคนเดียวไม่ได้หนูต้องรอแม่ก่อนเข้าใจไหม เข้าใจก็รอก่อน ไปไม่ได้ ข้างนอกมันมีหมาเดี๋ยวหมากัดเอาลูก ไม่เปิดเปิดไม่ได้บอกแม่รอแม่ก่อน ป๊าด ไม่ได้ รอแม่ก่อน เดี๋ยวหมามันจะกัดเอาเข้าใจไหมลูกเดี๋ยวแม่ทำกับข้าวก่อนค่ะนะ นะลูกนะ อุ้ยรอแป๊บเดียว5 นาที แม่ต้มไก่ก่อน หิวข้าวเนี่ย รอแป๊บเดียวนะลูกนะ รอแป๊บเดียวนะลูกนะ รอแม่แป๊บเดียวเดี๋ยวแม่ให้ไป น้ำกำลังเดือดลูก รอก่อนค่ะรอแม่โอ้โหจะไปให้ได้ รอมาม่าก่อน5 นาทีลูก5 นาทีค่ะ คนเก่ง ตาทอนไว้ใคร กินข้าวรอเดี๋ยวแม่ ทำกับข้าวแป๊บเดียวนะลูกนะ บ่ยอมเด้ บอกให้ทาว่าบ่รู้เรื่องซะแล้ว เดี๋ยวจะโดนตีอยู่นี่ รอแม่ก่อน รอก่อน ซิดนี่นี่พูดไม่รู้เรื่องนะ ต้องโดนดุถึงจะฟัง ยัง รอแม่ก่อนได้ไหมคะ รอก่อน ว่าไปล่ะ เปิดให้แล้ว ออกไปที่ล่ะ ไป ไปเดินเล่นแป๊บหนึ่ง แล้วหมาเปิดแล้วมันไม่ออก ออกไปสิ ดูสินะเก้าอี้นะ ดูสินอนเบาะนิ่มใช่ ออกไปที่ล่ะ ไปลูกไป ออกไปเดินเล่นแป๊บหนึ่งนะลูกนะ นี่ไงประตูเปิดแล้วนี่ไป ไม่ไปเหรอ แล้วเมื่อกี้ลอง จะออกไหมล่ะลูก ฮะ ซิดนีย์คนสวยไม่ออกเหรอลูก ออกเปล่า จะออกก็ไปเดี๋ยวแม่จะไปอาบน้ำแล้ว ออกไหม หนูจะออกไหมคะ หนูจะออกไหมคะ ไปไม่ไปอ่ะ เอาไม่เอา ไปสิลูกไปเดินเล่นไป มันน่ะน่ะน่ะ แล้วทำท่าเหนื่อย แล้วเมื่อกี้บอกจะออกจะออก แล้วตอนนี้ไม่ออก ดูสิเสียงนกได้ยินไหม กุ๊กกูมันร้องเห็นไหม ไปดูกุ๊กกูไปลูกไป ไปดูกุ๊กกูไป ไปดูกุ๊กกูนะลูกนะ โอ้ย โอ้ย ลูกสาวแม่ ลูกสาวแม่รอนาน งอนเลย โอ้ย ไม่ไปดูกุ๊กกูเหรอลูก ไม่ไปแล้วเหรอ ไม่ไปดูกุ๊กกูไหมล่ะลูก แม่หวีผมให้เอาไหมคะ แม่หวีผมให้นะ คนเก่งแม่หวีผมให้นะคะ แม่หวีผมให้นะลูกนะ โอ้ย คนเก่งหวีผม หวีผมให้ลูกสาวก่อน หวีผมให้ลูกสาวก่อน โอ้ย นี่เขาชอบมาก หวีผมให้น้องก่อน น้องคนสวย น้องคนสวยต้องหวีผม หวีผมแบบนี้ทุกวันเลย วันละหลายๆรอบนะลูกเนาะ ซิดนีย์ชอบ ซิดนีย์ชอบให้แม่หวีผมให้ ใช่ไหมลูก ชอบให้มาม่าหวีผมให้นะเนี่ย เก่ง เก่ง หันด้านนู้นมา ด้านนี้มาลูก หวีผมให้หวีผมให้หนูนี่ หวีผมให้หนูนี่ นั่นน่ะ มีแห้งหลายติ ฮะ มีแห้งหลายมันบ่ โอ้ยมีแห้งหลาย ชอบให้แม่ม้าปฏิบัติพักดี เงยคอขึ้น เงยคอขึ้นสิ เดี๋ยวก็เอา cotton bud มาแย่หูให้ cotton bud มาแย่หูให้หนูนะลูกนะ โอ้ยเงยคอขึ้นเลยเหรอลูก อ๋อเงยคอขึ้นนะคะ เงยคอขึ้นนะคะ <laughs> ขนปิวว่อนเลย ขนปิวว่อนเลย เสียงผู้ใด เสียงผู้ใด เสียงผู้ใดคะ เสียงผู้ใดคะหันทางนี้มา อวยปั๊บโหลดได้เพิ่น อวยปั๊บโหลดได้เพิ่น มากหลาย อวยปั๊บเลย คนเก่ง คนเก่งของมามานี่ โอ้ยหมอบข้านเลยได้พี่น้อง เพิ่น สบายปานแมว <laughs> สบายปานแมว โอ้ยแม่เจ็บขาลูกเอ้ย พริกทั้งพุ่นทั้งพี่ให้ดีดีได้เพิ่นน่ะ เฮ้ยมีแห้งหลาย ทำสปาเลยเหรอลูก หือ แซ่บหลายโอ้ยแซ่บ <laughs> แซ่บหลายแม่นบ่ลูก โอ้ยมีแห้งเด้วางสิบ่ลูกล่ะ หือ โอ้ยมีแห้งเด้วางสิบ่ เก้าอี้ประจำตำแหน่งเนี่ยนั่งถ่าแม่ยามแม่ บ่ทันได้เลิกงานมาเธอก็สินั่งถ่าอยู่นี่ นั่งถ่าอยู่นี่แม่มาก็แก๊กลุกปังงังปังงิง หือ ใช่ไหมลูก คุณน่ะขนเพิ่นพี่น้อง อันนี้ขนหนู เพื่อป้องกันให้แมวไม่ให้แมวอ้วกเนาะสาวตุ้มก็เลยหวีผมให้เธอจังซี่ล่ะพี่น้อง เพราะว่าเธอกินเข้าไปแล้วเธอก็อ้วกอ้วกใส่เฮือนน่ะนะ อ้วกใส่เฮือนบัดนี้มันก็ยากเวียกเฮาคือเก่า ก็เลยหวีให้เธอ ให้มันโลนซะใน หวีนี่ล่ะแม่นบ่ลูก หือ ซิดนีย์คนเก่ง ซิดนีย์ขี้ดื้อ ซิดนีย์ขี้อ้อน ซิดนีย์นางสาวไทย ไปแล้วเหรอ?